قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความ เอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์ เพึงประสบ แด่พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺครับขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺได้ทรงให้ของขวัญ กับบ่าวของพระองค์นั่นก็คือทางนำอัลฮิดายะห์ ทางนำที่ สวยงามที่สุดนั่นก็คือทางนำที่อัลลอฮฺได้ทรงให้บ่าวนั้นได้รู้จักอิสลาม ได้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้รู้ซึ้งถึงมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺให้ เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺเป็นผู้ที่รู้จักแบบอย่างแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งนำทางชีวิตมนุษยชาติไปสู่ความรอดปลอดภัยทั้งชีวิตทั้งในโลกนี้ และก็โลกหน้า ผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในบรรดาทั้งหลายก็คือ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุคต่อมายุคต่อมาจนกระทั่งมาถึงเรามีอะไรเป็นบรรทัดฐานครับแน่นอนครับอัลฮัมดุลิลละห์ อัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบฉบับแบบอย่าง ของท่านนบีทั้งหมดนั้นหลักก็นะครับที่อัลลอฮ์ได้ทรงว่า พระองค์ได้ทรงให้อ่า พระองค์ได้ทรง ให้ในตัวของท่านนบี นั้นมีแบบฉบับอันดีงามนะครับ แล้วก็ดักนะละกุมฟีรอซูลิลละอุสวะตุนฮัสนะแท้จริงในตัวของรอซูล ของสู่เจ้าของบรรดาเจ้านั้นมีอุสวะอุสวะตุนฮัสนะมีแบบฉบับอันดีงาม เรียนรู้จากแบบอย่างของท่านนบีนี่แหละครับบุคลิกภาพเรียนรู้อิสลามตั้งแต่วันนี้ ปลอดภัยในโลกนี้ปลอดภัยในหลุมฝังศพปลอดภัยในโลกหน้าท่านผู้ชมที่รักของเราครับการที่จะเป็นเครื่องหมายแสดงออกว่ารักอัลลอฮ์ นั่นก็คือปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์อะไรที่พระองค์ได้ทรงห้ามอย่าทำเป็นการใช้ชีวิตแบบปกติสุขนี่แหละครับแต่อัลกุรอานได้วางแบบแบ่งไว้อย่างไรทำตามไม่ อัลลอฮ์จะไม่ให้ศาสนาของพระองค์เป็นเรื่องยากท่านผู้ชมว่าอย่างนั้นไหม มันคือวิถีชีวิตของเรา ละหมาดหนึ่งวัน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาทียี่สิบสี่ชั่วโมงละหมาดเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงหรอก อันนี้ตีซะว่าหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกันนะครับในแต่ละเวลาทั้งหมดเนี่ยรวมกันละห้าเวลา อัลกุรอาน ถึงที่แสดงออกนักวิทยาการได้ให้คำเปรียบเทียบว่าผู้ที่แสดงออกถึงความรักที่มีต่อท่านต่ออัลลอฮ์คือได้อ่านอัลกุรอานปฏิบัติตาม อัลกุรอานนะครับเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้าย แค่อ่านก็ได้ผลบุญ มีคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นเล่มสุดท้ายอ่านก็ได้ผลบุญ คนที่รู้ภาษาอาหรับหรือไม่รู้ภาษาหรือไม่ได้เรียนอาจจะเป็นการ conversation พูดไม่ได้ในการตอบโต้แต่อัลกุรอานเนี่ยเป็นภาษาที่ไม่ตาย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วอ่านอย่างไร ปัจจุบันก็อ่านดังนั้น อัลลอฮ์ได้ทรงช่วยเหลือกลุ่มชนนั้นมาอย่างไรอัลลอฮ์ก็ทรงช่วยเหลือ เรานะครับอยู่ที่ว่าผู้ศรัทธานั้น จะเข้าไปสู่อัลกุรอานไหม อ่านก็ได้ผลบุญหนึ่งอักษรตั้งสิบความดีหรือมากกว่านั้นอินชาอัลลอฮ์อ่านแล้วได้ข้อคิดสติปัญญาการใคร่ครวญการพินิจพิจารณาอาฟาลายัชกุรูนนะครับในความรู้ต่างๆมากมายแล้วไม่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือซึ่งจะถูกกล่าวไว้ใน ท้ายๆอายะของหลายอายะนะครับที่กล่าวถึงพระองค์ได้ทรงกล่าวถึงเช่นกันครับท่านผู้ชมที่รักของอัลลอฮ์ครับ น้ำนมของมารดาและคุณค่าของน้ำนมที่เคยนำเรียนกับ ท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามาดูสิครับว่าจากการที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้นมให้ให้คุณแม่ให้นมลูกเนี่ย เรามาดูถึงความยากลำบากนะครับของคนที่เป็นคุณแม่ นะครับ อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวว่าอย่างไร นี่คือเรื่องของ คุณแม่นะครับ ลูกที่มีคุณธรรมจริยธรรมมีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ย ต้องเตรียมตั้งแต่เรื่องของการดื่มนมเนี่ยนะฮะดื่มนมคุณแม่เนี่ยนะครับ ดูถึงความยากลำบากนะครับ ความเพลียแล้วเพลียเล่าของคนที่เป็นแม่ฮามาลัตอุมมุฮูวะฮนันอาลาวะฮนิน วะฟิซอลุฮูฟีอาไมนี อัลกุรอานได้กล่าวว่าอย่างไรครับแม่ของเขาได้อุ้มครรภ์เขา แม่คุณแม่หมายรวมถึงแม่ทั้งหมดแหละ เพลียแล้วเพลียเล่านะครับวะฮนันอาลาวะฮนินในคำที่อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวถึงคำที่เน้นย้ำวะฮนันแปลว่าเพลีย อาลาวะฮนินครับหมายรวมก็คือเพลียแล้วเพลียเล่ากับเก้าเดือนเนี่ยพี่น้องครับ มันเป็นอะไรที่ ที่มีความสุขของคนที่เป็นแม่ แต่เป็นผู้ชายอย่างเราเราสู้ไม่ได้หรอกครับ แต่อัลลอฮ์ได้ทรงเจือไว้ให้หรือพระองค์ได้ทรงบรรจุ ความเมตตาความรักความอ่อนโยนไว้ในหัวอกของคนแม่ที่เธอรู้ว่าเธอนั้น ตั้งครรภ์แล้ว เก้าเดือนเฝ้าทนุถนอมความเหนื่อย ไม่สามารถจะมาทำอะไรเธอได้เลย นะครับเธอจะมีความสุขมากๆพ่อเฟือเฝ้ารอนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นล่ะนะครับต่อมาอีกนะครับความเหนื่อยทางการให้นมครับ ให้นมนี่ยังพูดถึงเก้าเดือนนะแล้วการให้นมล่ะเพลียแล้วเพลียเล่าหรือเปล่า พี่น้องครับถ้าถามที่คุณแม่ไม่มีใครหรอกครับ แม่เนี่ยเรียกว่าอาชีพนะอาชีพแม่เป็นอาชีพที่ไม่มีเงินเดือน ตอกบัตรก็ไม่มีครับไม่มีการทำแทน นะครับ ไม่มีปีปากว่าจะไปค่าตอบแทนนะ ถ้าเรียกว่าเป็นอาชีพ ไม่มีครับ ลูกจะร้องกี่โมงตีเท่าไหร่ตีหนึ่งตีสองเมื่อลูกเจ็บไข้ไม่สบายพ่อแม่ใจเป็นห่วง คุณพ่อเป็นห่วง นะครับสองคนพ่อแม่เนี่ยปรึกษากันลูกไม่สบายลูกเจ็บไข้ ตีหนึ่งตีสองเนี่ยไม่มีรถก็ต้องไปพยายามที่จะให้ลูกไปถึงโรงพยาบาล สถานที่ศึกษาให้เร็วที่สุดถามว่าใครจะทำอย่างนั้นได้นอกจากอันดับแรกคนที่เป็นแม่นี่แหละครับ อาชีพของแม่ลาออกไม่ได้ด้วย ครับลาออกไม่ได้ ไม่มีเงินเดือน นะครับไม่มีค่าตอบแทนอย่างอื่นครับ มันเป็นงานล่วงเวลาทั้งหมดนะครับทำและทำด้วยกับความรักด้วยนะครับ แม่ของเขาได้อุ้มครรภ์ของเขาเพลียแล้วเพลียเล่าและการดื่มจนยาน้ำนมของเขานั้นมีกำหนดสองปี ในคำนี้ท่านผู้ชมที่รักของเราครับอธิบายความตามที่นักวิชาการได้อธิบายถึงคำศัพท์ในภาษาหรือในประโยคนี้ครับวัลลอฮุอาลัมอัลลอฮ์นั้นทรงทราบทรงรู้นะครับถึงความหมาย คำว่าวะนันอาลาวะนินเนี่ยในภาษาก็คือคำที่เน้นย้ำว่าเพลียแล้วเพลียเล่า คำที่เหมือนกันเน้นคำต่อเรียกว่าเป็นการเน้นคำต่อคำ หมายถึงในอีกคำหนึ่งที่เหมือนกันก็คือดอฟันอาลาดอฟินดอฟันหรือดออีฟเนี่ยแปลว่า อ่อนแอ แปลว่าเพลียแปลว่าเหนื่อยดออีฟดออีฟเนี่ยคือเหนื่อยก็ได้นะครับเป็นคำที่คล้ายกันที่อุลามะได้ ให้คำอธิบายดอฟันอาลาดอฟินเพลียแล้วเพลียเล่าเหนื่อยแล้วเหนื่อยเล่าอย่างมากมายนะครับ เป็นการเน้นคำครับเนื่องจากมารดาต้องได้รับความยากลำบาก ใครล่ะจะทนได้อย่างแม่นะครับ แล้วก็อะไรครับอะไรครับต่อมาคือความเจ็บปวดความเจ็บปวดในช่วงเวลาที่ตั้งครรภ์ ครับ อวัยวะบางส่วนในร่างกายมีอาการแปรปรวนผิดปกติ คนที่เป็นคุณแม่จะทราบดีนะครับแต่อาการดังกล่าวจะดีขึ้นหลังคลอดอินชาอัลลอฮ์ หลังคลอดเสร็จ เขามีการเปรียบเทียบวัลลอฮุอาลัมนะครับในเป็นเชิงเป็นองค์ความรู้ปัจจุบันที่คงจะหาดูได้ บอกว่าถ้าเทียบถึงความเจ็บปวดของแม่ที่คลอดลูกโดยธรรมชาตินะ ธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวนี้คลอดไว ครับหมอจะวินิจฉัยว่าอันตรายไหมอะไรไหมแต่คลอดเดี๋ยวนี้เขาจะหันกลับมาสู่การคลอดแบบที่ถูกเรียกว่าธรรมชาติเนี่ย นะครับ คุณแม่หลายคนนะครับ ไม่เชื่อหมอหรอก หมอบอกคลอดเงี้ยอันตรายนะคือไม่เชื่อได้เป็นความอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวนะเป็นเป็นความชอบส่วนตัวเพราะว่าบางทีหลายคนที่เป็นคุณแม่อยากจะมีลูก สองสามคนบางคนกลัวว่ามีลูกเยอะลูกมากจะยากจนมีลูกหนึ่งคนจนไปเจ็ดปีก็เป็นคำศัพท์ที่ถูก นำมากรอกหูอยู่ช่วงหนึ่งจนกระทั่งผู้ศรัทธาบางทีกลัวไปด้วยมันก็ไปกระเทือนมันทำให้เกิดสิ่งที่ผลกระทบต่อ ริสกีที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์จะทรงประทานริสกีมากับลูกนะ คุณแม่หลายคนศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ ฉันไม่เป็นไรหรอกคุณหมอฉันจะขอมีลูกฉันจะมีลูกอีกเพราะอิสลามสอนฉันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาเขาเป็นเรื่องจริยธรรมนะครับไม่เขาเขาเขาก็ไม่ได้นั่นกับเราหรอกใช่ไหมครับ เป็นสิ่งที่เราบอกกับเขาก็ได้หรือไม่บอกก็ไม่เป็นไรต่อมาถ้าคลอดลูกก็ไปโรงพยาบาล หลายคนหมอสั่งห้ามแต่ทำไมล่ะอยากจะมีลูกอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับโดยประมาณนั้นเพราะเชื่อมั่นว่าถ้าฉันมีลูกนะอัลลอฮ์จะทรงประทานริสกีให้กับฉัน นี่คือสิ่งที่อิสลามได้สอนนะครับ เอ่อพี่น้องที่รักของเราครับในช่วงของเก้าเดือน เขาบอกว่าด้วยการช่วงของการเก้าเดือนมีความยากลำบากอะไรต่อมีอะไรมากมายอาหารที่เคยทานหมอบอกอันนี้ ควรหลีกเลี่ยงนะดังนี้ดังนี้เพราะเดี๋ยวจะเป็นครรภ์เป็นพิษเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับทารกเคยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับก็ปรากฏว่าคุณแม่ด้วยความรักอด อาหารที่อยากจะกินก็ไม่กิน ไม่ทานนะครับอะไรที่จะคุณเกรงว่าจะเป็นอะไรกับอันตรายกับทารก ไม่ดื่มไม่ทานเคยนอนอย่างสบายถามคุณแม่หลายคนนะครับ เอ่อเคยนอนสบายแต่พอรู้ว่าจะมีชีวิตหนึ่งที่เป็นของขวัญที่อัลลอฮ์ให้ นอนไม่นั่นละจะนอนลำบากอย่างไรฉันก็ทน นะครับเพราะเกรงว่าจะไปกระทบกระเทือนกับลูกที่เป็นของขวัญที่อัลลอฮ์ให้ ในครรภ์ของเธอ เก้าเดือนละคุณผู้ชมครับ นานมากเลยนะฮะ หลังจากนั้นมาก็มาเพลียกับเรื่องของการให้นมอีกล่ะนี่ใครล่ะคนที่เป็นแม่นะ สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ สิ่งที่อัลลอฮ์ให้ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะบอกว่า อย่างที่ย้ำเรียนย้ำอยู่เสมอกับหลายๆตอนที่ผมนำเรียนกับพี่น้องว่าถ้าคุณแม่คนหนึ่ง จะบอกว่าลูกฉันเป็นคนดีไม่ผิดหรอก เพราะความรักที่แม่มีกับลูกอยู่แล้วนะครับแต่จะให้เป็นคนดีจริงๆอย่างไม่ได้หลอกตัวเอง ลูกจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรม ถึงจะมีนะครับฉะนั้น คุณธรรมจริยธรรมต้องนึกอิสลามพูดถึงคุณธรรมจริยธรรมในการที่ให้นมลูก การอุ้มครรภ์ความยากลำบากของคนที่เป็นแม่ ในขณะเดียวกันคุณพ่อก็มีความยากลำบากนะการที่จะหาริสกีมาสู่เป็นกำลังใจลูกมีอ่ามีลูกรู้ว่ามีลูกมี อ่าจะมีสมาชิกใหม่มาอยู่ในบ้านคุณพ่อก็ตรากตรำทำงานมันมีรู่แรงมันมีกำลังใจ นะครับ อย่างมากมายที่จะให้ มีคำกล่าวหนึ่งนะคุณผู้ชมครับพี่ชมเห็นด้วยไหมพี่พูดว่า วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ วันเกิดลูกเนี่ยเกือบคล้ายวันตายแม่ ฉะนั้นผู้ศรัทธา เรื่องของวันเกิดอิสลามไม่สนับสนุน วันเกิดของลูกเนี่ยมันเกือบจะเหมือนวันตายของแม่ดูสิแต่ว่าสังคมเนี่ย ทำแบบนั้นก็บอกว่าวันที่ ช่วงของการคลอดลูกเนี่ยเปรียบเสมือนเขาเปรียบเทียบความเจ็บปวดของคนที่เป็นแม่เนี่ย เหมือนกับเอากระดูกสักสองร้อยท่อนมา มาหักรวมๆกัน ท่านผู้ชมเราเรียกว่าความเจ็บปวดขนาดนี้อยู่กับใครอยู่คนที่เป็นแม่แต่เธอทนได้ทนได้ครับ กระดูกมามัดรวมกันทั้งสองร้อย สามร้อยท่อนเนี่ยแล้วก็มาหัก อย่างเงี้ยในครั้งเดียวเนี่ย อัลลอฮ์เราถีบจักรยานไปชนอะไรกระดูกเราก็รู้สึกเจ็บนะ แต่ขณะที่วินาทีที่คลอดลูกเนี่ยกระดูกของเธอเปรียบเสมือนกับสองร้อยท่อนที่ความเจ็บปวดฉะนั้นวันนี้ คนที่เป็นลูก ทุกครั้งของการขอดุอารอบนักฟิรลีวะลิวาลิดัยวะรฮัมฮุมากะมารบบยานีโซกิรอลูกที่มีคุณธรรมจริยธรรมลูกที่มีอิสลามเท่านั้นแหละที่จะขอดุอาให้กับลูกให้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 กับคุณแม่ได้โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ที่ทรงเมตตาฉัน อภัยโทษให้กับฉัน ขอพระองค์ที่ทรงเมตตา อภัยโทษให้กับคุณแม่ของฉันและขอพระองค์ที่ทรงเอ็นดูเมตตาคุณพ่อคุณแม่ของฉัน เหมือนดังที่ท่านทั้งสองได้เมตตาฉันเลี้ยงดูฉันมาตั้งแต่เล็กจนโตได้เถิดซุบฮานะกัลลอฮุมะ วะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.